นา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 คนคนคน
ตอนนี้หกโมงเช้าเสร็จๆนะครับ การแสดงนี้เพิ่งจบไปเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เอง ตอนนี้ทีมงานเสียงอีสานทุกคนที่นอนหลับพักผ่อนอยู่ตามซอกมุมต่างๆ ตามด้านหลังเวที ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อมาทำหน้าที่ของตัวเอง ที่เห็นกวาดแล้วก็ทำความสะอาดอยู่นั่นก็ไม่ใช่ใครนะครับ ก็คือบรรดาหางเครื่องที่มีอีกหน้าที่หนึ่งนั่นก็คือการทำความสะอาดพื้นที่ที่แสดงนะครับ ก่อนที่จะส่งคืนให้กับเจ้าภาพ ส่วนด้านหลังนั่นก็คือเวทีที่ใช้กันที่ใช้สำหรับแสดงเมื่อคืนนี้ ตอนนี้ก็กำลังถูกรื้อถอนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะย้ายไปยังจังหวัดอื่นสำหรับการแสดงที่จะมีขึ้นในคืนนี้นะครับ
หลังจากเสร็จการแสดงเราก็เดินทางขึ้นรถเพื่อจะไปทำการแสดงที่อื่นต่อ สวัสดีครับ
ก็ว่าท่านได้สัมภาษณ์เลยเจ้าก็สัมภาษณ์เจ้าของอีก
คอยพูดแล้วว่าเจ้าสีสัมภาษณ์ก่อย คอยบอกก่อนเลย
ผมผมผมไปคันนี้ นอนอยู่แคปข้างล่าง
รถไหนครับ
คันคันนี้แหละครับ
นอนจากคนครับ
<laughs> ก็ที่นี่สามครับ สามกับโชเฟอร์ กลับไปแบบสบายสบาย
ผมมันนอนถนัดอยู่บ่
ก็ พอดีครับ
นอนซะสัน
ครับผม
ครับผมนอนข้างหลัง ตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้เป็น ที่นอน
ที่เราต้องดูแลนี่เราเราใช้หลักอะไรในการดูแลคนทั้ง สี่ร้อย คนนะครับ
ถึงจะเป็นครอบครัวก็จริงแต่เราอยู่กันเป็นหมู่มากใช่ไหม
ครับ
สี่ร้อยกว่าคนเนี่ย มันต้องมีกฎระเบียบกติกาแน่นอน
อาจจะยังไม่รู้กฎระเบียบกติกา ไม่รู้พ่อมิตรพูดให้ฟังหรือยัง บางคนก็กินแรงเพื่อน เพราะฉะนั้นผมว่ามันเยอะไป กฎระเบียบกติกา ขอใช้คำว่ากฎเหล็กแล้วกัน เน้นหนัก ชู้สาว เครื่องมึนเมา สิ่งเสพติด และการพนัน ผมบอกแล้วนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นมิตร จัดการได้เลยไม่ต้องผ่าน
ห้ามทำห้ามห้ามยุ่งระหว่าง
ครับ
ระหว่างทำงานเลย
ครับ เรื่องเสพ
จังงานเนี่ย
หรือการพนันก็คงจะทันบนไว้ครั้งหนึ่งครั้งสองก็คงไล่ออกแน่นอน ชู้สาวไม่แตกต่าง
อ่า
หนัก
เอาฟังครับจะหาเพลงติดต่อกันไปเก่าแน่ไม่แน่สลับกันไป
ว่าเป็นกฎก็ไม่ใช่กฎหรอกฮะแต่เราอยู่เป็นครอบครัวเหมือนครอบครัว คนนี้คือพ่อนะ คนนี้คือลูกนะ
ครับ
พี่นะ น้องน้องก็ต้องฟังความความพี่ฟังพี่พูดแล้วก็
อืม
ลูกๆก็ต้องฟังพ่อสรุปแล้วก็ลูกทุกคนต้องฟังพ่อ
ครับ
ฟังพ่อกับแม่
คือพ่อกับแม่เราสิบ่ให้มีความเหลื่อมล้ำต่ำสูง ถ้ามาอยู่ต้องอยู่ด้วยกัน คุณจะดังมาแต่ไสกระซังคุณต้องมานอนอยู่รถแบบพวกผม ไปกับรถบัสไปกับรถเนี่ยบ่ให้มีรถส่วนตัวไป ความเหลื่อมล้ำต่ำสูงจุดนี้เป็น บ่ให้มี มันเป็นการแยกแยะนะครับ
โอ้ยน้อง ขอขอบคุณเด้ออาย ขอ ปันตายแล้วเกิดใหม่ ไอเออ เอาว่าน้ำสัวตายน้อสัวราย อายปัดว่า บ่เป็นหยัง
เบิกเงินคาราบาลสันนาแข่งทั้งผัวทั้งเมีย ยังมาตายห่าพักมันนี้ ถึงแม่บ้านแล้วสั่นไปส่งกูเนี่ยไปส่งกูเนี่ยขอคารถกับว่า
สำหรับคนดูหมอลำเสียงอีสานก็อาจจะเป็นเพียงคาราวานดนตรีที่รอนแรมเปิดการแสดงไปทั่วผืนแผ่นดินอีสาน แต่สำหรับใครหลายๆคนที่นี่ คณะหมอลำเสียงอีสาน ก็อาจจะหมายถึงแหล่งรวมชีวิต หรืออาจจะเป็นชีวิต หรืออาจจะเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ ที่คนกว่า สี่ร้อย คนมาใช้ชีวิตร่วมกันที่นี่ จนถึงตอนนี้ครับเรามองย้อนกลับไปเห็นเส้นทางเดิมๆนี่กว่าจะมาได้ถึงตรงนี้มัน ยากแค่ไหนครับ
ผมเดิมพันด้วยชีวิตและครอบครัว
อืม
คือเนื้อที่จะเป็นไร่นาเลือกสวนจะเป็นบ้านเป็นอะไรของเครือญาติทั้งหมด เกือบยี่สิบแปลง
ครับ
ผมเอาเข้าแบงก์หมด เอามาลงทุนตรงนี้
ครับ
ทำดูสิ ถ้าประสบผลสำเร็จก็ถือว่าเราจะไถนาไถสวนไถบ้านไถที่ได้ แต่ถ้าประสบผลล้มเหลว สาดผืนหมอนใบ นอนใต้ถุนศาลาวัด ทั้งโคตรนะ ทั้งโคตรคุณนกน้อยและโคตรของผม
ต่อสู้กับชีวิตการไต่เต้ามันจะเหมือนเป็นขั้นตอนแล้วเหมือนเป็นโอกาสที่จะให้เราก้าว ตรงนี้คือถ้าจะลำดับจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันก้าวจากไหนไปไหน มันเหนื่อยมันซับซ้อนแล้วมันก็ หยุดวงเลิกวงกับความท้อกับปัญหาที่ที่แก้ลูกๆในวง ที่ปัญหามันมากมาย
เราเริ่มต้นผมว่ามันน่าจะมีคนแบบว่าดูหมิ่นดูแคลนอะไรอยู่บ้าง
ใช่ครับใช่ครับอย่างลิเกหมอลำเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นระดับล่างถ้าเปรียบเกรดนะฮะ เป็นระดับล่าง ลูกทุ่งเป็นระดับกลาง เมื่อก่อนนี้จะมี ลูกกรุง ลูกกรุงหรือสตริงคือระดับบน
ตอนจะทำวงให้มันยิ่งใหญ่หรือให้มันเติบโตขึ้นมาได้นี่เราก็เหมือนว่าเราต้องทำลายความเชื่อทำลายค่านิยมตรงนั้น
ใช่ครับ
ครับ
ผมตั้งปฏิฐานกับตัวเองไว้หลังจากคำสบประมาทว่าหมอลำเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ หมอลำกินเหมือนหมูเหมือนหมาจึง ตั้งปฏิฐานกับตัวเองว่าขอเป็นหมอลำตัวอย่างสักคณะหนึ่ง ขอเป็นตัวแทนชาวอีสานสักคณะหนึ่ง
ครับ
บ้านพักเสียงอีสาน บ้านเลขที่ห้า ห้า ห้า บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานเสียงอีสานได้ณโอกาสนี้เชิญครับ
เวลาเราอยู่บนเวทีนะครับอย่างมอดเห็นคนเห็นคนหัวเราะเห็นคนยิ้ม เวลาฟังเพลงเราร้องหรือว่าขำเวลาเราเล่นตลกเนี่ย
โอ้ประทับใจนะ ผมว่าผมประทับใจครับ ว่าผมเกิดมาชาตินี้คิดว่าไม่เสียชาติเกิดซะมากกว่า มันได้ทำให้คนมีรอยยิ้มได้นะ
ไม่ความสามารถยังไงหลานเจ้าผู้หญิงผู้ชายอย่าง
หลานฉันมันผู้ชาย
ความสามารถมันมีอย่างไง
เอาความสามารถนี่ไม่ต้องห่วงเลยแต่เดี๋ยวนี้นะมันเปิดพัดลมเบอร์สามเป็นแล้ว
ถ้าสมมติว่าเราเล่นตลก เล่นตลกอย่างเงี้ย เป็นมุกอะไรที่เล่นออกไปที่เขารับเราเขา เขาก็ขำเราก็มันก็เป็นกำลังใจที่จะสู้งานไปอีกวันต่อวัน
โอ้ดังกินบ่ได้อีนี่มันกันสนุกดี
คือเราพร้อมที่จะแสดงให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
ครับ
ทุกๆคนเลยคือ คุณค่าของเขามันเหลือเกินนะเงินสามสิบสี่สิบบาทเนี่ยคุณค่ามากนะบ้านหลังหนึ่งมีห้าคนหกคนคนละสี่สิบบาทเนี่ยไม่ใช่น้อยนะมันไม่เหมือนคนในเมืองนะคนในเมืองโอเคเขามีเงินจริง
ครับ
แต่คนบ้านนอกเขาไม่มีเลยบางทีต้องขายข้าวบางทีต้องขายของมา มาดูพวกเรา
นกจ้า เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ รู้หรือเปล่าที่เหงาเพียงใด
เขามาดูเราเพื่อเพื่ออะไร
ครับ
เพื่อความสุข เขาอยากได้ความสุขจากการชม เราต้องให้ความสุข
ให้แต่ละหน่วยมันไม่ซื้อ
เออหน่วยนั่นเด้
ไม่ได้น้อยเนี่ย นี่หน่วยนี่เขาเอิ้นว่า รถนี่
ที่เราอยู่กันมาตั้งแต่ต้นนะ
ภูมิใจครับภูมิใจ ผมภูมิใจมากเพราะว่า เราอีกคนหนึ่ง สร้างวงให้มาถึงขนาดนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกคนรวมตัวกัน ทำทำขึ้นมา นี่คือ นี่คือแรงเรา ที่เราทำขึ้นมา ไม่มีใครไม่ไม่มีใครทำทำให้เรา
ครับ
เอ่อเราเราทำกันขึ้นมาเอง ถ้าเราไม่ทำวงก็ไม่ใหญ่
ภูมิใจครับผมภูมิใจมาก เพราะว่าผมก็ชอบ ชอบที่จะเป็นศิลปินมาตั้งแต่เด็กแล้ว ผมไม่ขออะไรมาก
ครับ
ความหวังของผมไม่ใช่ว่าจะไปเป็นนักร้องอัดแผ่น เสียงที่โด่งดังอะไรมากมายขอให้อยู่กับเป็นหมอลำอ่ะชอบ
ครับ
ชอบเป็นหมอลำ ขอให้ได้ใส่ชุดเพชรอะไรแสดงหน้าเวทีก็พอใจแล้ว
ก็ไม่ใช่ความฝันที่อยากจะยิ่งใหญ่แต่ก็อยากเป็น อยากเป็นเหมือนนักร้องรุ่นพี่อยากเป็นเหมือนคนนี้ที่มีชุดสวยใส่เมื่อก่อนนี้อย่างขนก้านที่เรียกว่าขนนกกระจอกเทศเนี่ย
ครับ
จะสามร้อยห้าสิบ แล้วเรียกครูฝึกถือมาให้เราดูว่า เนี่ยแม่ ซื้อสักก้านสิ
ฮะ
จะมาเสียบตรงหัวของของอ่า หางเครื่องที่เป็นตัวเอก
อ่าครับ
แล้วเท่าไหร่ละครูสามร้อยห้าสิบเราแทบช็อก อะไรนะ
ครับ
สามร้อยห้าสิบกับข้าวต้องเป็นเดือน
อืม
อ่า
อืม
กับตอนนี้ที่มีขนเป็นพันๆหมื่นๆก้านมันคืออะไร
<laughs>
นกเอ๋ ยอย่ามาเย้ยเจ้ามีคู่ควง เขาจากไปอยู่ไกลลับลวงดวงใจค่อยลงติดบ่วงเปลี่ยนคู่ควงนี้ไกลไม่คืน ป้อนเหยื่อหยอกเย้าให้กันโอตัวฉันยิ่งตรมขมขื่น
ถ้าเราจะพินิจพิเคราะห์ถึงความยิ่งใหญ่ของคณะหมอลำเสียงอีสานแล้ว จะเห็นว่าความยิ่งใหญ่นั้นไม่ได้วัดที่จำนวนหางเครื่องที่มีอยู่ในวงจำนวนคนดู หรือแม้แต่คิวการแสดงที่มีไปข้ามปีนะครับ แต่น่าจะวัดที่ความรักและความสัตย์ซื่อในอาชีพของการเป็นผู้ที่มอบความสุขทางเสียงเพลงให้กับประชาชน ไม่ว่าสถานที่ที่เปิดการแสดงนั้นจะมีคนดูมากหรือน้อย จะเป็นจังหวัดใหญ่หรือเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆ ทั้งนี้เพราะความยิ่งใหญ่กว่าจะได้มาก็นับว่ายากยิ่งแล้ว แต่ความสำเร็จจะรักษาไว้ได้กลับยากยิ่งกว่า
หนูถามท่านว่า ราษฎรที่ไร้ค่าอย่างหนูเนี่ย มันจะไปหาทนายที่ไหนมาฟ้องเจ้าหน้าที่ที่เป็นทนายของแผ่นดินเนี่ย